สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม NPGM CNX วันนี้เราจะมาเล่นเกม เล่น COC EP ที่ 1 ของปีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ NPGM CNX วันนี้เราจะมา เล่น COC หรือ Clash of Clans กันนะฮะ อันนี้ก็คือบ้านหลักผมนะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่2เครื่อง นะครับ อีกอันนึงก็เพิ่งเล่นอยู่ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ NPGM CNX โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวดู โอเครับเรียบร้อย นี่เพิ่งเล่นนะฮะ เครื่องนี้ ก็พยายามพัฒนาอยู่นะ สามารถดูอีกอันนี้ โอเคอันนี้ก็ของผมนะ ก็ช่างก็ไป อัปเกรดนะ โดนโจมตีด้วยเมื่อคืน เล่นอีกเครื่องอยู่ตอนนี้โอเค ขอโจมตีอีกเครื่องหนึ่งแป๊บนึงไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เรียกว่าโจมตี ไปโจมตีที่อื่นโจมตีป้อม อะไรนะ กอบลิน นี่ไง นี่ เงินก็เยอะอยู่นะ ก็ลงอันนี้ลงไป1 2 นี่ก็ ไม่รู้นะว่าจะชนะไหมแต่ก็ยังไม่ต่อสู้ไปดูอีกหลังหนึ่งดีกว่า นี่ก็จัดบ้านมาแบบ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนสูตรทีหลัง มาต่อสู้บ้านคนอื่นกันเลย โอ้ว้าว แล้วก็ลง นี่ ผมชอบใช้สูตรนี้ ไปก้านไหนแล้ว ไปก้านตรงนี้ ระวังนะโอเคได้แมวหนึ่งดาวแล้ว Yes โอเคตรงนั้นได้ไปแล้ว เหลือที่อื่น แล้วเพิ่มโอเคค้างคาวไปเลยสู้ สู้ค้างคาวสู้ เหลือตรงนั้นด้วย โอเค อีกนิดเดียว แต่ก็ไม่ชนะหรอก รอคิดว่าได้แปะกี่เปอร์เซ็นต์ สูตรนี้ก็ใช้งานได้ดีนะเนี่ย โอเค เรียบร้อย 87% 2 ดาว 87% 2 ดาว 87% ชนะแล้วนะครับเนี่ย ก็สูตรนี้ก็ใช้ได้ดีเลยนะเนี่ย โอเค ทำอะไร นี่ก็กำลังอัพ รถเข็นปืนใหญ่ มีไหนแป๊บนึง นี่ ออโต้ OTTO ไม่ใช่ <laughs> กำลังเนี่ยให้อัปเกรดเนี่ยมันให้อัปเกรด อันนี้ก็ ทำอะไรกำแพงให้หลายๆอย่าง ก็ โอเค ประมาณนี้ ดูกันเถอะว่า จะทำยังไง อันนี้ก็ขึ้นมาถึงบ้านสุดท้ายแล้วนะเนี่ยบ้านมืด บ้านมืดนะ อันนี้กลางคืนนะ <laughs> บ้านกลางคืน อันนี้บ้านกลางวัน ก็อัปเกรดอัน นี้คลังเก็บ เลเวลนี้ละโอ้ นี่ก็กำลังอัปเกรดไปเลเวล13กำแพงก็ด้อยประสิทธิภาพเลเวลน้อยอยู่เลย8ก็ได้ เลเวล7หนึ่งนะอัปเกรดกำแพงด้วย อัพไม่ได้ลืมไป ว่าทำอันนี้อยู่ ว่าจะขอไอ้อะไรนะน้ำยา ที่เป็น2+2อ่ะแต่เราต้องอัปเกรดเครนก่อน โอ้โห อีกเครื่องนี้ก็กำลัง ทำ อีกเครื่องก็ไม่รู้ว่าจะอัปเกรดอะไรนะ ก็ อัปเกรดอะไรดี อัปเกรด ปืนใหญ่เลเวล1ไปเลเวล2ละกัน รอ ไม่รอ โอเค รอผลิตทหาร โอเค เนี่ยอีกเครื่องหนึ่งใช่ไหม เนี่ยกำลังเล่นอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขียวๆ เนี่ยก็กำลังผลิตทหารอันนี้ เนี่ยก็ประมาณ เนี่ยอันนี้มี28 อันนี้ก็เลเวล1อันนี้ก็กำลังอัปเกรดป่ะ อ๋อ อัปเกรดเสร็จแล้ว เลเวล1อยู่อ่ะ มันต้องเลเวล2แล้วสิ แป๊บนึงนะกลับบ้าน กัน แล้วก็ไป เยี่ยม visit นะฮะ ไปเยี่ยม หนึ่งนะ นี่ก็สูตรผมก็ประมาณนี้ ไปบ้านปะ บ้านมืดก็มีอะไรให้ทำเยอะอยู่นะ อันนี้ก็อัปเดตตันแล้วเปล่า อ๋อ อันนี้ดัน นี่อันนั้นอยู่แป๊บนึง มาอีก โอ้โห ดูนี่สิ 1 2 3 4 5 โอ้โห นี่ด้วย โอ้โห สุดนะฮะ ถ้าจะใช้อะไรนะแม่มดก็ผ่านมาไม่ได้อะ 100% แต่ตัวนี้ก็ช่วยอยู่ ก็อัปเกรดได้อะแต่ไม่เอา ไปต่อสู้ต่อกันเถอะ เข้าทางไหนดี ยากอยู่ ทันด้าน หลัง เพราะด้านหลังมันมีผู้อยู่อันเดียว 2 อัน ด้านหน้ามี3 อัน ผู้ก็ไม่น่ากลัวนะแต่ ต้องสู้ๆตอนนี้ ยากก็อยู่ตรงนี้แหละ ก็แค่เจ้าตัวนี้ ตายโอเค1 ดาว 78% ก็ได้อยู่ ชนะครับ โอ้ ก็อะไรนะ อันนี้มันเป็นของคนนี้ มันเป็นอะไรนะ ผังเมืองของคน คนนั้น มันอยู่ขอบๆนี่มันก็จะโจมตียากนิดนึงมั้งนะ เดี๋ยวขุดต้นไม้อันหนึ่ง เขาก็เข้าได้เขาก็จะไปหยับนี้ระเบิด ถ้าแม่เดินมาตรงนี้ ชื่อ โดนจับมาดิตายหมดนะ เจ๋งดีนะฮะ มาอีกรอบ อันนี้ อันนี้มัน เลเวล1เลยเหรอโอ้โห ยังกัดแมวอยู่เลย <laughs> ก็โอ้โหเจ๋งอยู่ เข้าทางด้านหลัง เจ๋งไปเลยครับตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยว มันโจมตีเสร็จแล้วเหรอ ดูสิผู้ชม ด้านตรงนี้ แล้วก็แข็งแกร่งเกินไปอะครับพี่น้อง ได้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  ได้ได้ เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้หนึ่งอ่ะ สี่ร้อยไหน100% คือว่า เอเปอร์เซ็นต์สามจาก ที่สุดมันก็ใช้ได้อยู่นะ ชนะหรือไม่ ชนะนะ แต่ว่าฐานของเรามันสุดสุดไปเลย โทรศัพท์ค้าง นี่ใช้ได้ได้ ได้ดีเลยนะเนี่ยหนึ่งนะ มันโจมตียังไง ของเรามันแบบสุดๆไง แต่ของมันเสียงก็เลยแบบหยุดอยู่ตรงนั้น ใช้ได้บอกแล้วว่าใช้ได้ เราไปยิงกันหลังโอเค หนึ่งสอง สาม แล้วก็จึบจึบ หล่อนะฮะ อันหนึ่งนะดูอีกคนหนึ่งสิ อันนี้มัน ตกลง อ้าวแบ่งปันทำไมรีเพย์ ไม่ กดผิด นี่นะ โอเคเราก็ช่างมัน ดูรีเพลย์แป๊บนึง โห 1,200สิ ของเรามันสุดอยู่แล้วแหละ คือบ้านมันอยู่ที่แบบ เนี่ยแป๊บนึงเนี่ยตัวบ้านมันอยู่ที่แบบจุดที่มี อุปกรณ์ดีๆชั้นเลิศอยู่มันก็เลยแบบ ถ้าเข้าทางด้านหลังนะ น่าจะแบบ ง่ายกว่ามั้ง จริงง่ายกว่า แล้วก็จะเจอไอ้ตรง เจ้าต้องเป็นนักวางแผนสิ ดูสิเรามีถ้วยรางวัลเท่าไหร่ครับ <laughs> ถ้วยรางวัล เราอันดับที่เท่าไหร่อ่ะ20 30โอเค30ขึ้นมาอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ผม NPGM CNX ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้ว พบ กัน ใหม่ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบาย แล้วท่านผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย